ไปแล้วไปแล้วไปยังแล้วจับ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  จับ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 ดูด้วยจะจับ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  จับพี่น้องจับพี่น้องจับ จับมันจะได้จบคลิปวันนี้จับ อาบน้ำอาบน้ำ บรรยากาศยามเช้าอาบน้ำก่อน เจ้าเจ้าสิไปสาย มาอาบน้ำก่อนเร็ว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  เดี๋ยวมาอาบน้ำกับพี่ดาวเร็ว เจ้าขา ไปแล้วไปคล้องคล้องต่อพี่ดาวเร็วนั่น มาอาบน้ำก่อนโอ้หัวสัก ไปอาบน้ำกับพี่ดาวก่อนเร็ว จันเจ้าบอกทำไมพี่ดาวห่วงนักห่วงหนาหนูขอเล่นหน่อย พี่ดาวมาหนูไม่ค่อยได้เล่นตอไม้เลย ไปไปอาบน้ำก่อนลูกไปค่อยมาเล่นไป ไปอาบน้ำกับพี่ดาวก่อนเร็ว ไปคนช่วยเร็ว ไปอาบน้ำพี่หลงไล่น้องไปเร็ว หลงไล่จันเจ้าไปเร็ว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  แน่แน่แน่สิไปซ้าย แน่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 ไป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 หาพี่ดาวไป ไป หาพี่ดาวไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วนั่นนะไม่เถียงมีเถียง มีเถียงหูกลางหางซี่อีกมีเถียงมีเถียง ไปอาบน้ำอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้พี่ดาวก่อนเออ เอ้ยกว่าสิจับอาบน้ำได้ หนูก็ว่าหนูเลี้ยงลูกช้างนะ แต่ทำไมหนูได้ลูกลิงมาเพิ่มอ่ะ ดูดิ โอ้คนสวยเอ้ย สวยไปหมดจริงๆ ปุ่นปุ่นเบิ้งเพื่อนเฮ็ดเบิ้ง โอ้ จะจอหนูเป็นผู้หญิงนะลูก หนูก็ทำให้มันเหมือนกุลสตรีหน่อยสิ อาบน้ำดีๆคัดผิวคัดผิวนั่นน่ะ โอ้ โอ้เหยียบขาพี่จนพี่สะดุ้ง เพิ่นก็ว่าเพิ่นโตน้อยที่เนาะ ไปอีกแล้ว ทำไมหนูไม่มีความนิ่งเป็นของกุลสตรีเลยลูก โอ้ เบิ่งพี่ดาวแน่พุ่นแหม่ เบิ่งพี่ดาวเขานอนให้พ่ออาบน้ำไหมลูก ไปเร็ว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  ลงอ่างแล้วลงอ่างแล้ว ขอเสียงหน่อยจันเจ้าขอเสียงหน่อย ดูพี่ดาวนั่งดูพี่ดาวนั่งเร็วเร็วไปอาบน้ำกับพี่ดาวก่อน เออ เอิ้นเอาในเจ้า เอิ้นเอาว่ะ เออ โอ้ย โอ้ โอ้ขาพี่ดาวโอ้ โอ้ย คือลิงอีหลีเนาะ โอ้ย โอ้ เอาอาบเกียงเกียงพาไปเกียกโค่นบาดนี่ แล้วมันจะสะอาดนี่ นี่ แล้วมันจะสะอาดไหมนี่นี่นี่ว่าตัวใหญ่พี่ดาวทำโทษนี่โอ้ดูขาพี่ดาว <laughs> โอ้ เป็นห้อยเต็มกลางหลังกันเจ้าเลยเบิ่งว่ะ โอ้แล้วมันจะได้สะอาดสักทีไหมนี่ ดาวบอกรำคาญจันเจ้าจังเลยหนีดีกว่า หนูไปออกงานหนูยังไม่เหนื่อยเท่าเลี้ยงน้องเลยพี่ดาวบอก เออนั่นแน่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ระวังขาพี่ดาว โอ้จะพาน้องหนีไปยัง อาบน้ำมาท่านแล้วอยู่พาน้องเกียร์ขี้ต้มเมิด โอ้ย เอฟ ซี ลองนึกดูดีๆนะคะว่าเราเลี้ยงลูกช้างใช่ไหมตอนนี้เรากำลังได้ลูกลิงเพิ่มแล้วสองเชือกสองตัว <laughs> โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย พี่หลง เอา ขั้นนี้ไปใส่ขั้นนี้น้องไปใส่เฮ้า
พี่ดาวรู้สึกว่าจะคานหนีน้องไปแล้วตุ้ยหลุยตุ้ยหลุยไปแล้วนู่นไปแล้ว เออ พี่ดาวบอกว่าออกงานตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้ายังไม่เหนื่อยเท่าเลี้ยงจันเจ้าหนึ่งวันเลยเอาเจ้าเจ้าเอาตึมตึมตึม
เอาเอาขั้นนอกนี้น้องไปใส่ นอนเล่นป้าน้องนอนเล่น
โอ้ ดาวบอกมันมีนอนเล่นด้วยเหรอพ่อ โอ้ย โอ้ย
พูดไปยันแม่
เออไปห่วงแม่ละบัดนี้แม่พี่ดาวเข้าใกล้แม่แป้ง
ข้ามนี้เลยนี่ก็ได้
โอ้สิข้านไปใส่ลูก
ข้ามนี้ยังเดียว เดี๋ยวแล้วยัง
หนูสิไปใส่ โอ้ย ทำไมชอบป่วนจังเลยเนี่ยหนู
ข้ามนี้ยังเดียวแล้วเอา
พี่ดาวหนีจันเจ้าอย่างเดียวเลย เออเขาเบียดเส้เจ้า ขี้โพแตกเขาเบียดเส้นต้นไม้เออ ลิงกับลิงโพดเนาะ สมชื่อจริงๆเลยพังมาซาน หนูสงบเสงี่ยมเจียมจัวมากเลยนะลูก สมฉายาหนูพังจริงๆเลย ไปเลี้ยวพ่อใหญ่เล่นไปเลี้ยว เอ้ยเนาะแลนส่วนหน้าส่วนหลังอยู่ จังน้อยเขาจิตใจหายตีเอาอะนะแม่ว่า ดูเบียดพี่ดาวจะจะพยายามมุดมุดขาหน้าพี่ดาวลอดท้องพี่ดาวไปขาหลัง เลยว่ามันสิลอดได้เนาะ เอาเอา โอ้ ถ้าปล่อยให้เล่นด้วยกันทีไรก็บันเทิงแบบนี้ทุกทีนะ เอฟ ซี เออ เออ เบิ่งวะเบิ่งวะไปแทรกระหว่างกลางแม่แป้งกับพี่ดาวอีกโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอเลื่อนขำหัวแท้มาลัดมาลัดขำหัว พาน้องหนีออกจากบ้านแล้ว โอ้ยปูน้อยๆเนาะ จะสิงร่างพี่ดาวอย่างเดียวเลย โอ้ย เออน่ะหนีโลดพี่ดาวหนีโลดพี่ดาว หนีเลยพี่ดาวหนีเลยพุ่นพุ่นแต่แหลนแต่น้ำก้นเขาพุ่นพุ่นพุ่น โอ้เนาะ เตียวในนะจักบาทดาว ถ้าชอบคลิปโลนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับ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  จับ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 ดูด้วยจับจับจับ โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วจับพญารัตจับจับจับ จับพี่น้องจับพี่น้องจับ จับมันจะได้จบคลิปวันนี้จับ <laughs> ลง ลง โอ้ย เอาเลยลง เอาเลยลง
พอพอพอแล้วพอแล้ว
เออเดี๋ยวนะลงเอาได้ลง
ลงอะไร
ป้าแน่นอนไว้หลงนี่ พัน และนี่ที่จันเจ้าพี่หลงมาเอาอีกถั่วจันเจ้า <laughs> โอ้ยเนาะแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ